อ๋อ นี่เป็นเหล้าบ๊วย
อืม
ข้านำมาจากหุบเขาซากวิญญาณ
อืมดูเหมือนว่าที่หุบเขาซากวิญญาณจะมีแต่ของอร่อยๆและก็น่าสนุกทั้งนั้นน่ะข้าอยากจะไปหุบเขาซากวิญญาณสักครั้งอ่ะ ยี่สิบปีมาแล้วข้าถูกท่านพ่อขังไว้แต่ในเรือนไม่เคยได้เห็นโลกภายนอกอ่ะ รู้อะไรไหม ข้าอิจฉาเจ้าพวกนกน้อยอิจฉามากด้วยเพราะพวกนกน้อยสามารถโผบินไปมาได้อย่างอิสระตอนนี้ข้าได้พบท่านแล้วท่านเป็นแบบอย่างของข้าข้าหวังว่าสักวันหนึ่งจะเป็นเหมือนท่านกลายเป็นคนที่มีอิสระเสรีและก็สง่างาม
แต่เจ้ารู้ไหมว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนกน้อยหรือว่าท่านอ๋องน่ะ ต่างก็ไม่เคยมีอิสระอย่างแท้จริง
แต่ท่านเป็นถึงท่านอ๋องเชียวนะยังรู้สึกไม่อิสระอีกเหรอ
บนโลกนี้เน่ะ ไม่มีใครมีอิสระอย่างแท้จริงหรอกนะ ข้ายังเทียบเจ้าไม่ได้เลยจริงๆแล้วข้าเองก็มีเรื่องทุกข์ใจไม่น้อยและอีกหลายเรื่องที่ทำตามใจตัวเองไม่ได้นะ
อืม อืมจะว่าไป ท่านก็ทำให้คนสงสารได้เหมือนกันนะ
เจ้าสงสารข้าทำไมกัน
อืม เพราะว่า
หืม
อืมเพราะว่าท่าน
อ้าวเฮ้ย
ท่านอ๋องขอให้มีความสุขนะ ไปเหอเคยบอกเขาว่าการเกิดมาของทุกชีวิตในโลกนี้ล้วนเป็นเพราะความรักเพราะฉะนั้นวันเกิดของท่านก็ควรได้รับคำอวยพรเสด็จพ่อของท่านก็คงคาดหวังอยากให้ท่านฉลองวันเกิดอย่างมีความสุข อืม ท่านอ๋อง รู้มา ทุกครั้งที่ข้าเจอท่านน่ะก็มีเรื่องมากมายที่อยากจะพูดกับท่านแต่ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี ท่านรู้มาทุกครั้งที่ข้าเห็นท่านน่ะรู้สึกหัวใจเต้นแรงมากตื่นเต้นด้วยแล้วก็ดีใจมากด้วยยี่สิบปีมาเนี้ยข้าไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะท่านรู้มา <laughs> ข้าน่ะ ชอบที่จะอยู่กับท่านจริงๆ <laughs> ข้าชอบท่านมากอะ
iQIYI。